เกม อันนี้อะไรนะโค้ด เกมอะไรนะ
เกมเลือกสไลด์ให้ถูกต้อง
วู้ฮู้ กระโดดกระโดด อันนี้ทุกคนอันนี้เรามากับพี่นะนี่ตะกินของพี่ของเรา
ไปไปไปเริ่มไปเลยไปไปไปเริ่มเลย
ไปกัน
เอาอะไรอะไรสนุกกว่ากันระหว่างรถไฟเหาะกับสไลเดอร์
ไปสไลเดอร์ดีกว่า
เราไปรถไฟเหาะไปแล้ว โอ้
เฮ้ยชนะ
อ้าวอะไรอะเราอยู่ในลิฟต์
ในลิฟต์เหรอ ในลิฟต์
วิ Among Us
เอามงอาด วายสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าขี้ดังลั่นไปถึง
Among Us เอื้อตาย
เอาไปเริ่มใหม่นะไปเริ่มใหม่แล้ว Nongkoon Nongkoon รออยู่ในกล่องนะโค้ด รออยู่ในกล่อง
พูดชื่อเรา พูดชื่อว่าโค้ชห้ามบอกว่าโค้ช
ฮะ
ห้ามบอกว่าโค้ช ห้ามบอกว่าโค้ช
โอเค
โอเคมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอะ
มาแล้วโอเคไปกัน
ผ่านกระโดดกระโดด ไป
ที่ของเรา
คุณอยากจะเป็นอะไรร่ำรวยที่สุดในโลกหรือฉลาดที่สุดในโลก
เอาฉลาดดีกว่า
ไปเราฉลาดด้วย
ปิ้วอู้
เย้เราผ่าน
ผ่านเหมือนกัน
มาตรงนี้
ลงไปกันเถอะปิ้วปิ้วปิ้วดอลลาร์ดอลลาร์ทุกคนดอลลาร์
เอามาตรงนี้
ตรงนี้
อะไรสภาพอากาศแบบไหนดีกว่ากันร้อนหรือเย็น
เอิมเอาร้อน
เราเลือกเย็นเพราะเราชอบเย็น
ร้อนมันอบอุ่นดี
เฮ้ยเรารอด
อ้าวแต่คุณเอ้าเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนอะอุ๊ย เจออะไรอะ เดอะล็อกว้ายมันพูด
เฮ้ยเดอะล็อกเหรอ
วิ่งเร็วเกิน ขึ้นชักมวยอะ
ตายเลือกใหม่
<laughs> ไปกันทุกคนเดี๋ยวไปฟังหน่อย ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บโอ้โหตายอีกแล้ว ว้าย
มาเร็วเรารออยู่เร็ว
เราคิดว่าเราต้องไปที่ไหนนะทุกคน ปุ๊บปุ๊บ กำลังขึ้นไปอยู่นะจ๊ะความเย็นมาแล้วจ้า ไปกันเลยสีแดงท่อแดง รีแดงแดงรีบโอเค โอ
อ่ะ
้
ผ่านตรงนี้ต่อ
ได้อยากไปก็ไปเลยจ้ะ ตูดตูด
มันเป็นอะไรไหมมันเป็นอะไร
คือไปตรงนี้ มาตรงนี้เลย
เอาไหนเบอร์เกอร์คิงหรือแมคโดนัลด์
แบ็คโนโด
แมคโดนัลด์ไป เรารอด
คือเบอร์เกอร์คิงก็ชอบนะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแมคโดนัลด์มันมันเพราะว่ามันมีไก่ เค เอฟ ซี เพราะว่าเพราะว่าไม่ชอบไก่ เค เอฟ ซี ไง
เอาตัน
ตันตันไป
ไปได้ไหมมันมีทางลัดไหม
ฮะแล้ว
มันมีทางลัดหรือเปล่า อ๋อรู้ว่าเราต้องไปทางนั้นเราไปทางนั้นตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป
หนู ตามเพื่อนไปนะ กระโดดกระโดด ปึ๊บปึ๊บโอ้โหกระโดด
อันไหนอันไหนดีกว่ากันมาดูมาดู
แอปเปิล
แอปเปิลหรือส้มเราว่าส้มเราว่าส้มดีกว่า
แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล
อ้าวเราอยู่ในลิฟต์อีกแล้ว
เออแอปเปิลมีคนโหวตเยอะ
ตัวอะไรในรอบนี้เอ้ยอวกาศ ยู เอฟ โอ
ไหนโอ
เอือ้ ตายตายหน้าประตูนี่
ขึ้นมาข้างบนโยโยโย คุณต้องหาฉันให้เจอนะคะเอ้ยนะจ๋า
โอเคมาแล้ว
ไปกัน ลง ไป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 
อันไหนน่ากลัวกว่ากัน
แมงมุม
แมงมุมหรืองู
แมงมุมจ้ะแมงมุม
เราเลือกงู
แล้วคุณเลือกแมงมุม
เราเลือกงู
เพราะว่าแมงมุมกลัวอยู่แล้ว
เอาอีกแล้ว
แมงมุมแมงมุมมีคนโหวตเยอะเฮ้ย
เฮ้ยเฟดดี้แน่เลยเอ้ย เฟดดี้ฟ็อกไอ้ฟ็อกซี่มา มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ดู
โอ้ยเรารอด เอื้อตายอยู่ดี ซอยเท้าเร็วมากเลย
แมงมุมแมง เอิมทุกคนอยากรู้ไหมว่าแมงมุมมันมันน่ากลัวยังไงคือมันน่ากลัวเพราะมันมีทารันทูล่าคือมันกัดคือมันกัดเป็นแบบสี่สิบสี่สิบปอนด์เลย
มันไม่เกี่ยวนะสี่สิบปอนด์น้ำหนัก มันน้ำหนักคูณสี่สิบปอนด์
อ้าว อ่ะไปได้ทุกคน พบไปกัน โอ้ คุณเคยหยิบจมูก
คุณเคยหยิบจมูกของคุณไหม
เอิม
ไม่
เอิมเคยบอก
เราตอบไม่เราตอบไม่หยิบจมูก
ใช่ดีกว่า
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยชนะใช่
เอาอะไรวะเรายังเจอเอาเราเราเจอตัวเองแล้วตัวเตี้ยกว่าเราด้วย
เจออะไรเหรอเชีย โอ
มันวิ่งตาม้เรา ตาย
ฉันคือเด็กดี
เอาใหม่ใหม่เลือกใหม่
ไปกัน แครอทกับส้มกรอบ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เฮโล ไปกันคริส โอ้เขาวงกตเขาวงกต เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
รูปแบบไหนที่ดีขึ้นของการสื่อสารเราว่าโทรศัพท์
โทรศัพท์ดีกว่า
ไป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 โทรศัพท์
ดูดูดูโว
เรารอด้
ไปลงลงลง อุ้ย
ที่กับโดนแล้ว
อย่าโดนนะจ๊ะอย่าโดน
ดูสองที่
ลงมา
ดูดู ดังอ่ะ
นู่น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 ตรงนู้น
ประตูประตู
ตรงนู้น นี่ตรงนี้อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า
ตามตามน้องไงน้องไม่ได้ทำเลย
โอเคลงโอ้ อะไรเนี่ย
บ้านต้นไม้หรือถ้ำ
กลัวถ้ำกลัวผีอ่ะไปไป
ไปบ้านต้นไม้ดีกว่ามีกันตั้งเยอะ
ใบบ้านต้นไม้ มีระเบียงด้วย เย้ ถ้ามีคนโหวตน้อยที่สุด ไปฝั่งไหน
ทำไมมันถึงมีหนึ่งล้านคนอยากอยู่ถ้ำ
เอาอยู่ไหนอะเอาอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหน เอาหาย
ข้างหลังเนี่ยโอ้โห
โอ้
สไปเดอร์แมนหรือไอรอนแมน
มาฝั่งนี้ call center
ซูเปอร์ฮีโร่ไหนดีกว่ากันสไปเดอร์แมนหรือไอรอนแมน
ซูเปอร์แมนเห็นเยอะ
ไม่มีซูเปอร์แมนเลยสไปเดอร์แมน คุณเลือกอันไหน
ไอรอนแมน
เอาพัดลม
กับสไปเดอร์แมน
มาค่ะเข้านี้
ชักใยได้คือกิน noodle
เอาอยู่เหรอ
ขึ้นขึ้นไปขึ้นไป
รีบไหม
กินแล้วมีพลัง กระโดด ลงข้างล่าง
ฮอทดอกหรือชีสเบอร์เกอร์
ฮะ
ฮอทดอกหรือชีสเบอร์เกอร์
ชีสเบอร์เกอร์ชอบชีส
จะสวดมนต์ถวายหลวงปู่หลวงตาวันนี้หลวงปู่หลวงตาหลวงปู่
รอดอีกแล้ว
ตูตูลูตูลูตูลูตูตู ไปฝั่งไหนดอ
ปู่กันเราไม่ได้
บอบอบอ
ฝั่งนี้
จะรักหลวง
ไป โว้ อุ้ย
อย่าโดนอย่าโดนเลเซอร์
วิ ปิ๊บ นั่นนั่นนั่นเหรอ
เบคอนชนิดที่ดีที่สุดอันไหน
มีกรอบเปล่า
แบบแบบเคี้ยวหรือว่าแบบกรอบ
กรอบอยู่แล้วจ้าชอบกรอบกรอบเป็นแบบกรุบกริบ อู
รอด
้
ดอกกรุบกริบนะ
ฝั่งนี้
ขึ้นไป
ตุ๊ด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 ยังกับ Backroom เนาะ Backroom
มาแล้วก็ backroom ไง
โค้ด
คุณอยากได้อันไหน
โค้ดเราต้องทำเป็น อี พีด้วยนะ
นิ้วพิเศษนิ้วเท้าพิเศษ
เอานิ้วพิเศษ
นนทกนนทก
เอ้ยโค้ดต้องโค้ดมันโค้ดต้องทำ
เอ้ยรอด
อี พี ด้วยนะ
สองนะ
ไปที่ไหนเดี๋ยวบอ
ตรงนี้ไปไม่ได้ประตูหลอกอ๋ออยู่นี่โอเค
นู่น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  ไปกันโอ้โหตรงนี้ยากมากทุกคน
ข้างหน้าอะไร คุณชอบแบบไหน
ยากเวอร์ ยากเวอร์ ยากมากๆอ่ะทุกคน ใช่ป่ะโค้ด
ไม่เห็นยากเลย
เฮ้ยมันยากไงเนี่ยมันไกลกว่า
เนี่ย มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย
ปิ๊บปิ๊บ โอ
ชอบ้แบบไหนมีพ่อครัวส่วนตัวมีแม่แม่บ้านส่วนตัว
แม่บ้านส่วนตัวดีกว่า
แม่บ้าน
อ้าว
อ้ายพ่อครัวรอดต้องไปพ่อครัว
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
เอ้ยรอดนั่นไงว่าแล้ว
อู้อ้า ตาย อืมอี
เฮ้ยเจอทางออก
อีบ้า
เราเจอทางออกด้วย
รอดู รอด้วย
ไปเร็ววิ่
รอด้วย
ง
รอด้วยรอด้วยจ้าไม่รออยู่ตบดีนะ เวิร์ดกะโหลกจ้าอุ๊ยผมหน้ามา ไปกันนะทุกคนวิวปุ๊บ วิวปุ๊บ วิวปุ๊บ วิวปุ๊บไปพ่อครัวดีกว่า หน่อย เชฟส่วนตัวเชฟป้อมนั่นแหละ
ไป exit ลงก่อนแล้วไม่รอแล้ว
Exit วู้
อะไรไม่ใช่
โค้ด โค้ดสิบเอ็ดนก
ผักที่ดีที่สุดแครอทบรอกโคลีหรือข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพด
มีฮอนดอกด้วย หรือว่าป๊อปคอร์นนั่นแหละ โอ้ ข้าวโพดจ้าข้าวโพดข้าวโพด
มาแล้วมาแล้ว
อู้คุณชอบไอศครีมแบบไหน
ไอศครีมไหนดีที่สุด
ไปวานิลาดีกว่าหรือเอ้ยสตรอเบอรี่โอ้ไม่ชอบวานิลาไปช็อกโกแลตดีกว่า
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอย่างเดียว
โค้ชก็ไปวานิลาดิโค้ชชอบวานิลา
ชอบช็อกโกแลตเหมือนกัน
รวมมาดูอะไรดิ
ช็อกโกแลตชิพ
ฮัลโหล รวมมาดูนี่
เอา ตอนไหนอะ ตอนไหน
ตอนเท่าพวกหนูอ่ะ โอ้ย ใครอ่ะ มองพี่ไม่เห็น เอ้านี่
อ่ะทุกคนเราไปกัน
มาเรามาแล้ว
ดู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 
อาหารที่ดีที่สุดคือไหนอาหารเช้าอาหารกลางวันหรืออาหารค่ำ
เช้าดีกว่าเพราะว่าเขาจัดเต็ม
โอ้ยไม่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 เช้าเช้า
อ่ะ
ค่ำไม่ค่อยได้
โอ้โห
ค่ำอะไรอย่าบอกมาไม่ผิดทางโอ้โห
เฮ้ยเจออะไรอ่ะอุ้ย
เจออะไร อูเราเจอเบอร์เกอร์
เฮ้ยเจอ
มิสเตอร์บีเบอร์เกอร์
ไม่ใช่เจอแก้วอะไรสักอย่าง
โอ้มิสเตอร์เบอร์เกอร์ฆ่าเรา
แหว เจอขวดแก้ว ขวดแก้วเดินได้ ไปกัน
เราเจอเบอร์เกอร์
ลองกลางวันดิกลางวันดีกว่า
ไม่เอากลางวันเรากลางคืน
ข้ามดีกว่าไปข้าม
ค่ำ ไปแล้ว
ข้ามมันอร่อยยังไง ถ้าไปข้าม
เอาอีกแล้วอะไรวะ
โอ้
สรุปอาหารกลางวันเหรอ
ย โอ้ย
โอ้เจอฮักกี้วักกี้
เฮ้ยตัว เฮ้ยเจอตัวเองเจอตัวเองอย่ามาฆ่าฉันอย่ามาฆ่าฉันอย่ามาฆ่า
เจอฮัก โอ้ยเจอฮักกี้วักกี้ตาย
เฮลโล ฉัน ฉันกอดเธออ่ะ
ฉันกอดขี้อ่ะ
โอ้โห
ไปมาไปอาหารกลางวันก็ได้โอ้ยอะไรวะ
ไปกลางวันก็ได้ ห่วยมันอร่อยแบบไหนเนี่ย
อร่อยดูดียังไงวะอาหารกลางวัน
มัน มันดูดีแบบไหนอะ เอ้ยหรือว่ามัน
อ่ะต่อไปสระน้ำสระน้ำ เล่นน้ำหน่อย
เล่นน้ำสักหน่อยจ้า
โหอย่างแคบ
ตรงนี้จ้า
บีบทราย
ลงไป วิวคุณชอบว่ายน้ำที่ไหนเหรอจ๊ะ
ชอบว่ายน้ำที่อ่างอาบน้ำมหาสมุทรทะเลทราย
สับ
เลือกมหาสมุทร
มหาสมุทร
ยี่ Nongkoon ต่อย
อ่ะทุกคนเราไปเราไปกันต่อนะทุกคน
มาแล้ว
ไปกันโค้ช วายวายวายโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยคุณชอบ สัตว์อะไรมากที่สุดเหรอจ๊ะ
เมกาเมาส์เสือเสือขาวหัวหัวค้อน
เสือ เสือค่ะ เสือขาวดีกว่า
เสือขาวด้วย
เสือขาวธรรมดา อุ้ย เสือขาวชอด
ยอด
อู้ไปกัน
ไรเดอร์
สไลเดอร์โค้ดอยู่อยู่มาโปรติด
ง่วงขึ้นไม่ได้
อ่ะทุกคนเราไปกันนะ ไป
โอ้สีเขียว
ทุกคนไปกัน
ต่อมาอันนี้สุดท้ายแล้วนะสิ่งที่เลว